เพื่อน user ที่รักทุกท่านครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน กระผมได้ นำเอา เพลงนี้นะครับ สนั่นป่ามาขับร้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เพื่อนะครับจะ สร้างความตระหนักนะครับให้เกิดขึ้นในจิตใจของ พวกเรานะครับ ชุมชน เมืองตลอดทั้งประเทศชาติครับผม ทำไมคนยังโค่นป่าต่อไป ทำไมใคร ไม่ห้ามปรามสักที ทำไมกัน ทุกวัน ถึงเป็นอย่างนี้ ทำไงดี ชาวบ้านเป็นแพะรับบาปเสียงสนั่นป่าลั่นคืนคลืน ล้มทั้งยืนนั่นคือต้นไม้ เสียงสนั่นป่าลั่นต่อไป ป่ายิ่งตายแต่ใครยิ่งโต ทำไมคนยังโค่นป่าต่อไป ทำไมใคร ไม่ห้ามปรามสักที ทำไมกัน ทุกวัน ถึงเป็นอย่างนี้ ทำไงดี ชาวบ้านเป็นแพ้รับบาปแล้วเจ้าเขื่อนเจ้ากรรมเจ้าเวรใคร ประเคนเข้าใส่ป่าเขา ไม้ก็หมดแม่น้ำก็เน่า ความโง่เขลา ของใครกันแน่ พอเสียทีเถิดพอเสียที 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 พอเสียที พอเสียทีเถิด ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้นะครับที่ชุมชนอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ป่านะครับ ชุมชนเหล่านี้นะครับเขาเป็นชุมชนดั้งเดิมนะครับที่อาศัยอยู่ ชุมชน เหล่านี้นะครับเขา รู้จักที่ เขาจะอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างไรเขารักป่านะครับ แต่วันนี้นะครับ กลับมาย้อนดูนโยบายทางภาครัฐอีกครั้งหนึ่งว่าเราละทิ้งชุมชนดั้งเดิมไปหรือเปล่าครับ รู้เต็มอกว่าโลกมันร้อน ยังมัวนอนติดแอร์ติดแอร์เกาไม่ถูกที่คันไม่กล้า นอนติดแอร์กินกระแสไฟ ฝนไม่ตกเพราะโลกมันลาน ลมพัดแรงเพราะเขามันลอย ไม้มันหมดเพราะน้ำมือคน ผลิตผลอุตสาหกรรมพอเสียทีเถิดพอเสียที พอเสียทีเถิดพอเสียที พอเสียทีเถิดพอเสียที พอเสียทีพอเสียทีเถิด ก็ ต้องนำนะครับ บทเพลงนี้นะครับเสียงนี้ ผ่านไปยังผู้ปกครอง ประเทศนะครับที่จะหันมาทบทวนดูนโยบายนะครับ ในการ พัฒนาประเทศชาติและ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมป่าไม้ อันนี้ให้คงอยู่ยั่งยืน โดยที่ รักษา ให้ประโยชน์ทั้ง ผืนป่าและ ผู้คนนะครับชุมชนดั้งเดิมที่อาศัยอยู่นะครับ ต้องขอขอบคุณ ไว้ณตรงนี้ด้วยครับผม